ครับผมอ่ามื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเสี่ยจวนนะครับเนาะอ่ามาตามต่ออ่าความฝันของเพิ่นเสี่ยเพิ่นสิฝันเพิ่มอีกว่าตัวใดพอคือสิยืนย้ำตัวเก่านะครับเนาะเอาครับผมสวัสดีเสี่ยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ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 
ครับผมสวัสดีครับ เอามาฟังความฝันของเสี่ยเพิ่นเนาะอ่า
ก็ยังยืนยันอยู่อัลบั้มชุดที่ห้าล่ะ
ครับ
ห้าศูนย์สี่
ห้าศูนย์สี่
อืม
สี่ศูนย์สี่นั่นอยู่เด้อ
โอ
ก็ยังว่าฝัน
้ ครับ
อะไรล่ะก็คือว่ามันบ่พลาดหรอก
อืมนั่นเน้นย้ำตัวเก่าเนาะเสี่ยเนาะ
ยำตัวเก่า
ครับ
ยังเหมือนเดิม
เสียฝันอีกบ่ค่ะหลังจากมือเฮา
ฝันด้วยว่า
ฝัน
เออฝันเพิ่มเติมไปข้าเจ้าเนาะฝัน
ฝันเมื่อคืน
ครับผม
เออขึ้นบ้านนี่ล่ะฝันว่าเช็คเว้ยขี่รถสามล้อเร็วเร็วแก้ป่ามา
โอ้สาม
เอาบัดนี้บัดนี้เออสามล้อ
สามรอบ
สามล้อแก้ปลา
เออ เออใส่ถังแหม
ครับผม
มาขนาดบัดตกบึ้มเนาะป่าหลายหลายเต็มเลยไปเก็บเอาเก็บเอา
เสียเก็บปลา
แม่น
โอ้เพิ่นเก็บเอง
เขาเออเขาก็บ่ฟังเลยไปอ่านลานเขาก็เลย
เขาใส่สามล้อมามันเฮียลงบาดนี่
เออ เออ
โอ้เสียพ่อก็เก็บเก็บเอา
เออเก็บเอาผมไม่ได้เก็บก็ไปเอาอันนั้นที่มัน
ฮะ
ผมก็เอาใส่ถุงก็เตรียมมาถุงเออมันหาขยะอายุหันบ่เทถังขยะออกแล้วก็เอาใส่เข่งหน้าบาน
โอ้
โอ้
เข่งใหญ่บ่ล่ะค่ะ
ไงเติมอยู่ดีเวลาวันนี้ทั้งตัวตายตัวบ่ตาย
ปลานี่มีทั้งตายทั้งบ่ตาย
เออนี่มันจะเพิ่มเติมตัวได้ให้เพิ่นบ่
ปลาตายกับปลาบ่ตาย
แต่ว่าได้เก็บเอาเลยเก็บเอาแท้แล้วบ่ครับ
แม่นเก็บเอาหลายๆจังว่า
ปลานี่ โอ้โหเสียบ่ได้ล่ะบ่
บ่แม่นมันได้แล้วบ่
ว่า
คือมันสิเข้าอันนั้นแล้ว
เสียปลา ปลามันตาย
อืม
คือมันสิเข้าแล้วคือ
มันเข้าแล้วบ่
นี่มันเด็กของเขา
อืม
ที่จะเพิ่มเติมมาเพิ่มเติมเพราะว่าเอาเอาแปดเนี่ย
หืม
ปลาแปดบ่ค่ะ
เออเนาะมันคือว่าดูแถแปดว่ะ
เอาแปดมาใส่พร้อมเตี้ย
เอาแปดมาใส่
เออเพราะว่าจะเป็นแปดศูนย์นำได้เลย
อืม
แปดศูนย์
ปลาตาย
ปลาตาย
เออไม่มีตัวตายเธอบ่ตาย
อืม
เอาแปดศูนย์
ครับ
แปดหนึ่งแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหก
เอาจังซี่รักรักรักแปด
เออมันป่าหลายแหม่จะตียังไงฮะเนี่ย
หลายคักเลยบ่ค่ะปลา
โอ้ยเตรียมวันทางเลย
โอ้ปลาเต็มหนทาง
แต่ออกทั้งมีตัวตายตัวว่าตายจะตียังไงนี่เลขเข่าแล้ว
อืมนี่เลขตัวที่
นี่เลขของเขา
เออที่ซื้อไว้นี่เข้าแล้วเตี้ย
อย่าอย่าลืมนะว่ามันออกอัลบั้มชุดไหนมันออกน้ำกลเนอะ
<laughs> เออ
เรียนว่า
เออ
เรื่องซื้อไว้อีกแล้วเออมันกับเขากันอยู่นะฮะมันออกหาแปดหกแปดแล้วเก้าผมก่อนมาหนึ่งเนาะ
เออ
อ้าวมันมันเออมันยำคือเห็นว่าใครเป็ดใครไก่มันมาออกน้ำกลอีกเลย
เนาะ
อืม
อัลบั้มชุดแรกบ่ออกออกอัลบั้มชุดที่สองนี่มันมาออกน้ำกลป่านนอกหัวยังวะ
ครับ เออเออเออมันมันออกตามหลังมา
เออ
อืม
วันนี้ ซื้อไว้น้ำเนาะไอเอฟซีซื้อลองเบิ่งซื้อ
ครับผม
แปดศูนย์
อืม
แปดศูนย์
แปดศูนย์เพิ่มเติมนั้นแปดศูนย์แปด
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งแปดสองบ่เอาว่าเอาบ่แม่สอง เอาเป็นแปดสามนั่นอีกเลย
แปดสามนั่นท่านผู้ชม
แล้วก็เออแปดสี่แปดห้าแปดหกเท่านั้นเนาะเอาให้เขาจะได้
อ่า
รูดแปด
หลายตัว
หลุดแปด
วิ่งแปดเนาะ
แม่น
แปดแต่ว่าเสียว่าบ่มัก
ไม่ได้ปลาหลายแหม่เรียกตียังไงกันจ้ะท่านบอก
เออปลา
เจ้าจงบอกยังว่า
เออ
เอ็มซีก็ว่าอุ้ยคุยโม่อีกล่ะ
<laughs> ไม่ได้โม้เลยเต้
เออไม่ได้โม้ผมไม่ได้โม้มันถืออีหลีใจคนตัวว่าบ่ถือที่เห็นจังไงเนาะ
<laughs> เออ
เออโอ้ย
แต่ถ้าปีนี้ว่าอีหลีผมถืออีหลีถือ
เออ
ถ้าปีหกสี่ไปผม
เออ
ถูกทุกงวดเออ
ค่ะ
บางคนก็แซวเล่นไปซะละเจียเอ
เออ้
ยคนเฮา ก็แซวไปนำแน่คอมเมนต์เข้ามาก็ได้ครับผมก็
อืม เออมันคอมเมนต์ว่า ว่าผมคุยจังสินะ
เออ
มันถืออีหลีสิว่า
เออ
บ่ผมบ่ถือดอกเสียว่าสินะ
เออ
มันก็ว่าคือผมว่าถืออีหลีเลย
ถือก็ ถือก็อยากแบ่งปันเนาะ
เอออยากแบ่งปันอยากให้เพิ่นได้นำเด้นะบอกอยู่เลย
ครับผม เออ ตามภาษาคนมักเลขมักหวย
คนมักอ่า
แม่น
มักเสี่ยงโชค
ผู้มักจะเขามามารับชมเนาะเสีย
เออ เออ
เออแม่นแม่น
อืมถ
<laughs>
คือว่า เฮือเรียกเจ้าของเขาแล้ว
ครับผม
แม่นบ่
เอาตัวได้ก็เสียฝาก
อืม
เอฟ ซี เฮารักแปดบ่เสีย
เออเพิ่มเติมมันคือรักแปดเดี๋ยวบ่ต้องซื้อหลายดอกให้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  เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นเรียกเอาเนาะ
อ่า
แปดศูนย์แปดหก
อืม
บ่เอาแต่แปดสองผม
อืม
แปดสองเสียบ่มัก
บ่มาครับ
บ่มัก
เสียไม่ชอบแปดสองว่าซั่นเสียว่า
อืม
จะได้ล่างเนาะมึงดูพี่น้อง เอฟซี
เออหามันนั่นเนาะ
มีแปดศูนย์
แปดหนึ่ง
อ่า
อืม
ก็ที่วิ่งแปดเนาะที่นี่นะเสียเนาะ
เออตัวนี้ก็บ่บ่มักปานแก่โปเด้
ฮะ
ผู้หญิงแก่โปมักซีหลายกว่าเด้
โอ้มักตัวนั้นหลาย
แปดสี่บ่เสีย
เออ
มักบ่แปดสี่
มักมักมักแปดสี่
เออแปดสี่เนาะ
เออเอาแปดสี่ซะ เอาแปดสี่แล้วเขียนอีก
เออ อืม
แปดสี่แปดห้าแปดหกเขานี่ละเอาให้เพิ่นหาตัวเนาะ
ครับผม
กับตัวเก้าห้องแล้วแปดสี่
เออ
เออเป็นตัวเก้าห้องวันมันเหนื่อยนั่นเลย
อ้างคนคอมเมนต์เข้ามาก็ที่ว่า
เพิ่นตี
ยิ่งสองคนผู้ชายเป็นน้ำหกเขาว่า
เออมันก็เครื่องอะไรอ่ะ
สี่หกสี่เขาว่า
มันก็เครื่องเพิ่นอีกละโอ้ยเพิ่นบอกมากก็คือ
คือสี่ศูนย์สี่ <laughs> ผู้ชายเอาว่าน้ำหาบ่แม่นเด้อเขาแต่ว่าผู้ชายน้ำหกว่าซะเด้อ
เตี้ย นี่เป็นจังซั่น
ว่าซะเด้อ
จังว่าที่เป็นจังซั่น
เออ
แล้วว่าบอลเห็นคักคักผู้หญิงสองคนเนาะ
เออ
เล่นบอลเนี่ยใส่หาดแหมบ่ใส่หยัง
ครับผม อืม
โยนตื่มตามตื่มแล้วก็ฟาดบึมบัมบึมบัมที่ผมก็ตกใจเนาะ
เออ
แต่ที่ออกบ่ออกไปก็ยังเขาว่าจอบเบื้องเขาตัดสินใจออกไปเป็นกรรมการแม่ แต่อมนกหวีดเปรี้ยวปีดปีดอยู่นั่น <laughs>
<laughs>
โอ้
แปดห้า
นั่นล่ะคือว่าคือมักมันมันชัดเจนกว่า
เออมักตัวนั้นหลายเนาะเสียเนาะ
แม่น
ผู้หญิง
ต้อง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 ติดซีนะครับ
ติดสี่
อ่า
อืม ผมคิดว่าจะวิ่งซีวิ่งศูนย์นี่
โอ
เนาะ
สี่วิ่งศูนย์
้
ลูกกลมๆมันก็คืออยู่เด้เห็นบ่
ค่ะ
ครับผม
เออ ฟาดไปเปรียมที่ ผมเออว่ามันแม่นแล้วแล้วเออ
เออ ก็ ผู้ใดตีความฝัน
เออเพื่อตีแม่นก็ตีเอาเด้อ
อ่าตีความฝันอ่าที่เพิ่นเสียจวนเพิ่นฝันนี่ก็คิดนอกเหนือจากเลขที่เพิ่นว่ามานี่ก็อ่าพิจารณาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะอ่าเออเพราะว่า
แม่น
จักเพิ่นตีบ่คือกันเนาะเสียเนาะ
ตีบ่คือกันเขาก็ว่าเออสองหกสองห้าก็มี
ตีบ่คือกันเออ อา
มันก็คือมันเลย ซื้อซื้อมาคุณตัวเองจังได๋
<laughs> ผู้หญิงสองคนติ
เออมันว่า
เออ
แก้โป้แหม
เออ
นั่นล่ะ
ครับผม
ที่ผมว่า ไอ้ซื้อให้ที่ มักยังเอา
อา
คัดเอาคัดเอาเด้อ
ครับผม
เอออย่าไปซื้อมาคุณตัวมันหลายอยู่เด้แหมมันฝันว่ารถป่ามาตกเลยเขา เห็นว่าจะออกตัวไหนนะ
เออรถปลาก็บ่ขวมใส่อีก
เออมันเออเออเออถ้าเจ้าของมันแห้งแลนบักกระได
ปลามาความใส่
หนีอะล่ะเลยติ
เจ้าของ อืม เขาก็เหยียบรถเหยียบแล้วเขาก็กวาดเอามาใส่บาตรเฮา
โอ้ ก็สิแม่นโตเสียซื้อไว้นี่แหล้วคันว่าซั่นเนาะ
มันสิเข้าแล้วบ่
เออมันสิเข้า
โอ้ลอตเตอรี่ก็ซื้อหลายแล้วนี่
เสียซื้อตัวใด
มาทั้งหมดเสีย
เสียซื้อ
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าอยู่ในอยู่ในรถนั่นล่ะแต่
โอ
แต่หลาย้ใบอยู่
ซื้อศูนย์สี่ศูนย์ห้า
จวดมาแล้วหลายใบแล้ว
เออซื้อศูนย์สี่ศูนย์ห้ามันเอาหมดเลยอืม
เออเหมาหมดแล้ว
อยู่เท่าไหร่เมามาให้หมดแล้วอยู่น้ำเสียจวนหมด
เออ
โอ้ฮ้วยบ่หลายร้อยใบอยู่บ่เสียคันว่า
แล้ว ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ก็ยังอร่อยกว่าอยู่
ซั่น โอ้
เอาเลขที่บ้าไอ้คุยใหญ่คือซื้อเลขง่ายแท้ก็อยู่ว่าอีก
<laughs>
เขายังบ่เขายังบ่อัดเนาะผมได้ได้เอาได้เอาเนาะ
สนุกเอาเลยติ
<laughs> เออ
โอ๊ยถ้าได้ก็จะเลขเสียชื่อมันสิเข้าแล้ว
เนาะมันสิเข้าบ่
เออ ได้ปลาได้หยัง
ว่าคืออยู่เด้พอซื้อลอตเตอรี่มาหลายมือมันบ่ได้เขามาฝันเนาะ
เออ เออมาฝัน
เลยเก็บเอาป่า
ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วเลยมาฝันว่าเก็บ
เออ
เออ
เอาปลาปลาก็มีทั้งปลาเป็นปลาตาย
โอ้
แม่น
อืม
เป็นเข่งเลยเพิ่นว่า
เป็นเข่งเป็น
เต็มถนนเลยเลย
เป็นเชิง
กระสอบก็ได้
ครับผม
เออใส่ถุงหิ้วจนเตรียมจะใส่เข่งอีก
อาโอ้จนบ่มีมือหิ้ว
เออคือจะได้หลายอีก
<laughs> ว้ายบ่แน่เดะศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ห้านี่ศูนย์ห้านี่มักนำอยู่เสีย
คือจะถือหลายอีกซะ เนาะลองเบิ่งเนาะให้
คิดว่าเดะนี่
เอฟซี เพิ่นซื้อลองเบิ่ง
อืม
เลขคือเลขน้องสาวของหอมหวนเนี่ยเพิ่นไปส่งก็มักนำอยู่
ครับผม
ก็สิซื้อไว้อยู่เลขผมว่าซื้อเลขไว้ก็ซื้อเลขน้องสาวนำนี่แหละ
อืม ก็บ่หลายตัวเดะเสียเนาะเพิ่นเพิ่นเพิ่นให้ส่ำนั้นหนึ่งเนาะ
เออก็ซื้อขึ้นลงไว้ เพื่อให้เก้าสี่อ้าวเก้าว่ามีตกมาศูนย์สี่ของขาดหวานอีก
<laughs> เออขึ้นลงขึ้นตัวหนึ่งลงตัวหนึ่งสิติ
แม่นคือวันมันเมื่อไหร่สี่แปดมันออก
ครับ
ลงมาสามแปด
ครับ
มันได้ให้เก้าสี่ถ้าเก้ามีเป็นศูนย์ของผมหวานนี่นะผม
โอ้เออ
คือเลยเนาะ
หลักสิบเนาะส่วนมากหลักสิบ
แมน
อา
คือเลยเนาะ
เออแม่น เออ
เดี๋ยวไปเฮียจนถึงอีกแล้วเฮียจนที่บ้านถึงอีกแล้วก็อยู่บ้าน
<laughs> เอา
เออคนก็ หาแล้วคนก็ว่าเฮา คือถือโคตรถือเกิดแล้วนี่ก็ไม่เคยถือเทียดอกมันมากแล้วก็ถือเอาถือเอาเออ
มันแม่นบ่มันแม่นบ่อย่างเตี้ย
ถืออีหลี
คือ คืออีหลีบ่เตี้ย
แต่ปีหกสิบห้าบ่ผ่านจังหวัดเลย
แม่นค่ะ
อืม
อืม
งวดนี้ให้สิได้หลายคันว่าซั่น
งวดนี้ งวด
เรือมันออกวงก็ได้หลายเรือศูนย์สี่ศูนย์ห้า
เนาะ เออ
ปลาเต็มอยู่เนาะเราว่าเนาะ
เติมได้ป่าเนี่ย
ซื้อได้แล้ว
คือรถเขาจะไปเขาจะเอาป่าจริงๆเขาจะเอาป่าไปส่งตลาดจังสินะ
ครับผมอ่าความหมายเขา
แล้วเขามีบางสิ่งมาเรียนเปิดเปิดเลยเรา
เออ
ใส่สามล้อเนี่ยมันมีสององค์ไง
ครับ
องค์นึงตกออกไปว่าจะใส่อยู่
อื
<laughs>
ม
เต็มถนนแล้วเลยพาไปเอาเนี่ย้
โอ เสียพ่อก็แล่นเอาเลยแล่น
เอาเลยที่แรกใส่ถุงหิวมันเต็ม
โอ้มา เออ
ว่าขยะไปใส่ก็นั่นท้องขยะอย่าง เก็บได้ทั้งขยะพอมึงปาดเป็นจะสร้างมันที่ได้หลาย
<laughs>
เออเอิ้นเอิ้นเจ้าของเขาก็เล่นแทงเหยียบนี้
เออมาเอาปลาได้เลยครับไปบาทนี่
เออ เออป่าเจ้าเฮียขึ้นมาเอาเด้อติ
เออแห้งแรม
แห้งหนีเลยติ
เออก็เป็นสร้าง
โอ้โอ้
เออ
โอ้ยก็สิตัวนี้ละเสียเอ้
แม่นอะไรเนาะ
ยเนาะ เออซื้อแล้วฟันแล้วซื้อแล้ว
อืม ซื้อแล้ว
อ่า
ผม ฝันมาซื้อของเกี่ยวของโดยตรงเนี่ย
ครับผม
เออแล้วถ้าเพื่อนเสียจังสินะครับ
อื ม
ถ้า เอฟ ซี เพิ่นมักก็จะเอาน้ำผมบ่มักก็บ่ต้องเอา
ครับผม
เพราะว่าผมบ่เป็นอาจารย์แต่ผมฝันเอาจังสินะ
เออ เรียกความฝันของเพิ่น
เออแต่ผมฝันว่าผมถึงอีหลี
อืม ครับผม
ถึงมัดปีนะเออแต่ปีนี่ว่าบ่ได้บ่ได้พลาดจากงวด งวดแล้วก็ฝันได้หกตัวจำได้มันบอกเก้าเก้าเจ็ดศูนย์ห้าเก้าเก้าเก้าเจ็ดเนาะ
ครับผม
งวดที่สองว่าก็ฝันมือสุดท้ายกับสามศูนย์ เอ่อที่สามสิบไร่เนาะ
ครับผม
แล้ววันนี้เกิดฝันว่าทะเบียนเขาเฮียกับสามหนึ่งสามเจ็ดอีหลีของแท้ว่า
เออเออ
แต่พอบ่บ่หนักตัวที่ที่ผมปล่อยไปที่แรกเขาอีหนักกว่าเก่าหนักกว่าบู
ครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าออกงวดที่แล้วห้าหกแปดสิบกว่าล้าน
เนาะ
ถืออีหลีเอาไว้สองหมื่นพูดสองหมื่นกว่าเนาะ
<laughs> อืม
แต่ซื้อเลยว่าสี่แสนคือบางพี่น้องเอ้ยเล็กน้อยๆเพราะว่า ซื้อจะได้ไม่ได้หลายแม่นบ่ล่ะครับลงทุนหลายนี่ครับบ่ถือกระจุกเลย
อืม
ให้พิจารณาเบิ่ง เอฟ ซี มักจังเอา <coughs> เดี๋ยวผมว่าบ่ผ่านล่ะ
เนาะ
อืมฝันมัน เป็นจะเอาหลาย
ครับ
ซื้อง่ายเลยศูนย์สี่
อืม
แม่นบ่
ครับผม
ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
เออ
อีกเจ้าของเป็นกรรมการเป็นศูนย์ห้านั่นเองได้สี่ยังสี่นะสี่ศูนย์สี่
ครับผม
ห้าศูนย์สี่ได้เอากลับไปเรื่องนี้นะบ่หลายตัวไป มันก็มีสี่ศูนย์ศูนย์สี่
อืม อ่า
แล้วก็ศูนย์ห้าห้าศูนย์นั่นว่า
ครับผมอืม
ถ้าอยากมักเรียกเป่าก็เอาสี่สี่
อ่า
แต่สี่ห้าที่ไม่ต้องซื้อมันบ่ออก
อืม
มันบ่เคยออก
อา
หรือสิมากวิ่งแปดน้ำเสียเพิ่นนี่
แต่ว่า ศูนย์สี่สี่ เสี่ยได้ซื้อบ่
ซื้อไว้อยู่
ติ
ครับ
บ่แน่เดะ
เอออันนี้ผมคือมักอยู่เอาเป่าเป่าซีซี
เออ มี มีคนทักอยู่ แว่ว
เออผมต้องถืออยู่แล้วมันออกแค่นั้นครับตัวของผมเออ
ๆอยู่ ติ มันมาแล้วติ
มาเลย
<laughs> เออ
ออกมาจัดไปเลยคือเอา
มีมีคนทักแวบ ๆ อยู่เดะว่า อิหยัง ศูนย์สี่สี่ เด้เสี่ย สิว่าซี้นะ
ได้อยู่ดอกได้อยู่ให้มันออกมันได้อยู่แล้ว
เออ ครับผม คือมาในระยะนี้คือบ่พลาด
เออมาอยู่สี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ห้านี่บ่พลาด
เออ
ว่าจะขอให้มา
ครับผม
พอจะขอแล้วก็คอมเมนต์ว่าสองศูนย์สี่นั่นอีก
โอ้
มันก็คือเลยเนาะผู้หญิงสองคนมันบอก
เอาเลยสิเอาเลยสิจัดให้ F พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นจะคอมเมนต์เข้ามาหลายๆแล้วเสียเพิ่นสิซื้อหลายตัว
เอออย่าให้หลายหลาย
เออ
ผู้ใดบอกมาผมยังมากน้ำเลย
<laughs>
เลยบอกแหวงมาซื้อเอาซื้อเอาว่า
เออ
ถ้าเขามาเก็บเงินที่เป็นแต่สร้าง
<laughs>
เลยบอกว่าไปแล้วมันก็คือเห็นบ่ล่ะ
อืมครับ
ผมก็มักน้ำจังสินะ
อืม
เพิ่นตีให้ว่าตีแม่นก็ผมจังสินะ
ครับผม อืม
เดี๋ยวผมมา
เลข
เลขซีมันก็ออกอย่างเงี้ยแต่ผมว่างวดนี้ต้องมีเพราะว่ามันเห็นสองคนเลยนี่
เออ
คือมาป้าซีคือมาหลายแท้ซีซีก็อยู่ว่าอีกเลย
เออ เนี่ย บ่แน่แหละ อาจจะมาได้
ศูนย์สี่สี่ป้า
เออเออ
ว่าหยาไปยังเลย
ครับผม
เนาะ
อา
มันกลับหกประตูได้ดิ
เออ
โอกาสสามประตูมันบ่
อา
สี่ศูนย์สี่
ครับ
ศูนย์สี่สี่
อา
สี่สี่ศูนย์นั่นน่ะ
อา
มันก็ถือคือตัวเลขซ้ำ
มันมันมีส่ำนี้เนาะซื้อง่ายพร้อม
อืม
เป็นตาซื้อง่ายพร้อมเนาะ เสี่ยเนาะ
ซื้อง่ายซื้อง่าย
ลอตเตอรี่ก็คือสิ อ่า
หาง่ายอยู่หรอก
สนุกเอาสนุกเอาเนาะ
สนุกเอาแต่ถ้าหนาวมันจะถือว่านี่หกตัว
ตัวนี้มันมัน <laughs>
แล้วออกเลขล่างมันมันก็ได้อยู่บ่ล่ะ
ครับผม
แล้วออกเลขข้างหน้ามันเสียหลายอยู่ไป
อืม อืม ครับผมตามนั้น
<coughs> ก็ลองมาซื้อไว้ลองเบิ่ง
ครับผม
หามันโป่งปางมากเฮ็ดจังไดเนาะ
เออ เออ
ถ้าฟันแม่นอีกแล้วบ่ผิดจักเที่ยก็สิว่าอีก
อืม อืมที่แน่ ๆ ซื้อเลขตัวนี้แล้ว ฝันว่าได้ปลาพร้อม ได้เก็บเอาจนพอแรง
เออว่ามันคักแล้วล่ะ
เออ
ว่ามันคักแล้ว
ครับผม อา
ให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งผมว่ามันแม่นละหลังว่ะ
ครับผม เออ
มันมันมันได้ป่ามันตกที่หน้าบ้านผมแหม
อา
แม่นบ่ล่ะ
โอ้ เห็นต่อหน้าต่อตาเลยติ
เออของนางขายของอยู่บ้านแม่นบ่มันตกไปมันรถสิบ่เหยียบอีตกมา
ครับ <chuckles> เออ
เฮ้ยไหก็แตกแม่นบ่เอาแกใส่โอ่งใส่ไหนะไหมาก่อนโอ่งมาก่อน
ครับ โอ้ เออ สระเลยบัดนี้ติ
เออตกรถเอื้อนมันแห้งแลนบาดเออเขาเอาขึ้นมาเอาป่าเขา
<laughs> เออ
เหมือนเจ้าของยานรถเหยียบไปเก็บมาไว้ในบ้านบ่ล่ะ
อืม ครับผม
มันไม่ได้แม่นแล้วเนาะ
โอ้ แม่นแล้ว ให้ละสอง
ห้าศูนย์สี่
ครับผม
สี่ศูนย์สี่
ครับ
ยืนยันคำเดิม
ครับผม
รักไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย
<laughs>
ชอบ
เออ
ยังชอบคือเก่าครับ
ครับผม เอา ตามนั้นเนาะครับเนาะ อ่าเสี่ยจวนเพิ่นยืนยันตัวนี้ตัวอ่าตัวเก่าตัวเดิมเพิ่นอารอมชุดที่ห้า
เออ ยังยืนยันคือเก่า เราซื้อที่หา
อ่า มารอลุ้นไปนำกัน
เอออย่าลืมนะเรื่องตัวตัวซื้อการไปได้แปดสี่แปดห้าแปดหกเลยผมมาเนื้อ
ครับผม อ่า อันนี้กัน
แปดสี่แปดห้าแปดหก
ครับผม
เออตัวเรามันมันออกน้ำกลนผมดีจังสินะ
อา
แล้วฝันว่าได้ป่าห้ามันเป็นจังซั่นเนาะ
ครับผม อืม หามันมา
หามันมาก็ซื้อกันไว้จ
ครับผม
ังซี่นะ กันทุนเจ้าของไว้
อืม
คิดว่าได้อยู่ดอก แมนแมนอยู่ดอกมัน
อืม อืม
ไอ้ เอฟ ซี อย่าลงทุนหลายอันมักยังเอา
เออ พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ
เออผู้มักยังเอาผู้บ่มักก็บ่เอาล่ะ
เออเออ เออ
ถ้าผู้ใดตัวอื่นก็ก็บ่บ่บ่ว่ากัน
ครับ
มันมักไผมักมันเนาะ
ครับผม
คือผมเขาบอกมาผมก็ มักของผมจังซี่นะแต่ผมเอาของน้องสาวซื้อไว้เยอะหาคนได้ทำบุญนำเพิ่นจังซี่นะ
ครับผม อาออกมาของเพิ่น
เอาออกมาเพิ่นสิได้ทำบุญนำเพิ่นจังซี่นะ
เออ ก็ได้ร่วมน้ำกันไปนะครับเนาะ
เออ
อืม
นั่นล่ะ
ชอบก็จัดใช่ไหมเสีย
เออชอบ ก็ตาม
อ๋อ
ไม่ชอบก็ทิ้งไป อื
<laughs>
ม
เอาครับผมสำหรับอ่า
คิดว่าได้ครับวันนี้คิดว่าได้
เออ อ่า
เอาซะละเนาะ
ครับผม เอา
สาธุเอฟ
ครับผม
ซี เราลองด้วยเฮงๆรวยๆต้องรวย
ครับผม อ่า
ต้องมีสักวันเออ
<laughs> ตามนั้นครับผมเอาขอบคุณหลาย
เออครับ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 
ๆสำหรับแนวทางของเสี่ยจวนนะครับเนาะ อ่า เพิ่นให้เป็นแนวทางแค่นั้นได้ครับเด้ออ่า มักบ่มักก็พิจารณาเบิ่งเอาเงินของท่านอ่าบ่มีผู้ใดบังคับนะครับเนาะ ตามนั้นครับ สวัสดีครับ
ครับ